นี่ก็เป็น
โอ้เป็น
ส้มโอ
ครับ
คือมาครั้งที่แล้วผมไม่เจอ
อ๋อ
แล้วพอเราเจอผลไม้ที่มันคล้ายคลึงกับบ้านเรามันก็น่าสนใจ
คือปกติขับมาจอดก็แวะอย่างนี้เลย
คือเจอเงี้ยน่าสนใจครับเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ร้านเดียวไงมันมี
อืม
โอ้เกือบ10ร้านนะตลอดแนว
อ๋อ
คล้ายๆอยุธยาบ้านเราที่คล้ายๆมีโรตีไงแต่นี่เป็นส้มโอ
ใช่ใช่ อันนี้ อ๋อนี่นะครับขอเขาชิม
ลองดูลองดู
อ่า
ลองดู เดี๋ยวลองหน่อย นี่นะครับว่าเป็น
ไปดูดิ
ส้มโอ มาเลเซียนะครับ เป็นของกินชิ้นแรก ของมาเลเซียที่จะหยิบจับใส่ปากนะครับ
ผลหวานดีนะ
เป็นไงครับบอล
มันได้จังหวะพอดีเลยโตโต้กำลังคอแห้งๆแต่ว่า
อือหือ
รสชาติก็จะเหมือนกับส้มโอไทย
เหมือนกับบ้านเราเลยอันเนี้ย
ถือว่า คุณภาพเท่าเทียมเลย